คุณให้พลังการขายไม่ได้ คุณอยากขายดีคุณไปดูคนขายดี แล้วคุณก็ yes สุดยอดดีใจกับเขาคุณเห็นที่ไหนขายดีคุณ yes สุดยอดสุดยอดฉันก็เป็นได้สุดยอดสุดยอดจักรวาล confirm ให้ฉัน yes นั่นคือคำอวยพรจากฉัน yes จักรวาลส่งของขวัญมาให้ฉันดู yes จักรวาลส่งแคตตาล็อกให้ฉันดู คนเยอะแยะ โคตรขายดีเลยขายดีขายหมดผลิตแทบไม่ทันคุยเฮงปังมาก ยังไม่ทันทำอะไรเลยแค่ลืมตาเงินก็เข้าแล้วหลีตาข้างเดียวเงินก็เข้าแล้วคุยทำไมมันง่ายขนาดนี้พูดบ่อยๆนึกอะไรไม่ออกพูดคำว่าง่ายไปก่อน ทำไมมันง่ายจังวะ ยังไม่ทันออกแรงเลยเงินมาแล้วพูดง่ายแท้ตอกย้ำไว้นึกอะไรไม่ออกง่ายไว้ก่อนพูดทำไมมันง่ายจังเลยทำไมชีวิตฉันเปลี่ยนง่ายจังเลยโอ้ยง่ายๆสบายๆเฮ้ยทำไมการงานฉันมันเจริญรุ่งเรืองง่ายขนาดนี้นึกอะไรไม่ออกง่ายไว้ก่อน โคตรโชคดีเลยพูดไว้ตอกย้ำไว้ฉันได้ทำงานโคตรโชคดี ฉันมีสามีโคตรโชคดีฉันยังมีครอบครัวอยู่โคตรโชคดีอะไรไม่รู้ตบท้ายด้วยคำว่าโคตรโชคดี ทันไหม ขอบคุณ